8 จุด 43 เครื่อง 8 จุด 43 เครื่อง นะครับเราใช้กรรมวิธีจากที่กสทช.ให้ความร่วมมือจาก AIS ให้ความร่วมมือในการที่จะหาจุดนะครับเราคือการพอดจุดโดยเทคโนโลยีครับ ต้องบอกว่าเราคงบอกไม่ได้เราทำด้วยวิธีอะไรนะฮะ พี่น้องประชาชนคงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้ ไม่มีแล้วบวก6เลยนะ697ไม่มีโทรเลยทำไมมีเบอร์ตรงเลย นะครับ ท่านพลตำรวจตรีสุรพลเปรมบุตรนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารการรับแจ้งความ ได้รับการแจ้งความลักษณะอย่างเนี้ย ว่าเอ๊ะไม่มีเบอร์ที่เป็นบวก697แล้วแต่เป็นเบอร์ที่เป็นเบอร์ ล้วนๆเลยเบอร์ไทย 1,000,000% นะครับโทรเข้ามา1พอโทรเสร็จก็ให้กด9กด8กด7ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มีคนคุยด้วยคือโอเปอเรเตอร์ นี่คือสิ่งที่เขาแปรเปลี่ยนนะครับต้องยอมรับครับเขารู้ทันเขาก็เปลี่ยนวิธีการ นะครับ จากบวก697เขาไม่โทรนี่ครับก็ไม่ขึ้น คนเราก็หลงรับเหมือนเดิม เมื่อรับเสร็จ ก็เป็นเหยื่อครับ ศูนย์บริหารการแจ้งความจึงมีการประสานงานกับ AIS 1185 Spam ซึ่งเป็นการ report จาก ผู้ที่ใช้งาน นั่นคือสิ่งที่มันสำคัญจริงๆ สิ่งเหล่านี้กสทช.และเครือข่ายโทรคมนาคมโดยเฉพาะวันนี้เราต้องขอบคุณ AIS นะครับทำกันมาตลอด นะครับ ในหัวปีกว่าๆปีกับ8 เดือนที่ผมเป็นผู้บัญชาการเนี่ยเราคุยกันเนี่ยจะหาวิธีการจะหาหนทาง เตือนประชาชนอย่างไรช่วยเหลือประชาชนอย่างไร ท่านเชื่อไหมครับ43 เครื่องใน1 เดือน โทรได้กี่ครั้ง20 ล้านครั้งครับ1 ใน 4 1 ในประมาณ1 ใน 3ของประเทศไทยจะโดน ไม่ต้องสงสัยครับทำไมท่านถึง ถูกโทรเข้าไปแบบกระหน่ำ summer sale ทำไมไม่มีใครบล็อกได้มันบล็อกไม่ได้ครับ เพราะเบอร์เหล่านี้มันเป็นเบอร์ที่ถูกต้อง เราจะต้องกลับไปเช็คต่อ นะครับว่าใครเป็นเจ้าของเบอร์ไม่ได้มีแค่ AIS อย่างเดียวนะครับมีทุกเครือข่าย ที่อยู่ในพอร์ตแต่ละพอร์ตนี้นะครับ วันนี้การตั้งศูนย์รับแจ้งความออนไลน์การบริหารการแจ้งความออนไลน์ที่ท่านผบ.ตร.ได้กำหนดไว้ ก็เพื่อบริการประชาชน นะครับทำให้ประชาชนสามารถแจ้งความได้ทันที ทำให้ประชาชนแจ้งความเดือดร้อนได้ และที่สำคัญครับนำไปสู่ การจับกุมครั้งนี้ ยังมีผู้ที่ต้องสงสัยอีก4คนอยู่ข้างบน นะครับพออ้างไปครับแต่เราดูแล้ว เราดูทั้งไลน์เราดูทั้งการติดต่อ ดูแชทต่างๆน่าเชื่อว่า เป็นกลุ่มที่ร่วมกันนะครับโดยมีกลุ่มชาวไต้หวันนะครับมาสอนเทคนิคให้ นะครับแล้วก็ใช้ เนี่ยตัวนี้เป็นตัวส่งสัญญาณเพราะฉะนั้นไม่ต้องตั้ง อะไรเลยนะครับไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับก็ใช้ตัวซิมเนี่ยเป็นตัวส่ง เพราะว่า 4G อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คงต้องบอกว่า เป็นความสำเร็จนะครับที่เราจะหยุดยั้ง call center ซึ่งเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวเอง นะครับไปเป็น call center ในประเทศไทย หลอกคนไทยได้1 เดือน20 ล้านครั้งผมไม่รู้ว่ากี่คนนะ20 ล้านครั้ง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในส่วนนี้ ผมจะให้ทางกสทช.ดีนะครับมาเพื่อ ไล่เลียงนะครับจำนวนวิธีการ นะครับในการที่ ทำไมหนึ่งเครื่อง นะครับเราจะเห็นเมื่อสักครู่นี้เราขึ้นไปเนี่ยเราเห็นว่ามีเครื่องลักษณะอย่างนี้ มีทั้งหมด32พอร์ต ในแต่ละพอร์ตจะมี32ซิมในแต่ละเครื่องมี32ซิม นะครับถามว่าหนึ่งเครื่องมี32ซิมเนี่ย หนึ่งสล็อตก็คือ1เบอร์นะครับโทรได้เท่าไหร่ครับ500ครั้งต่อวัน นะครับ ใน1เดือน ใน1วันก็จะโทรได้ 16,000 ครั้งต่อเครื่อง ฟังแล้วเข้าใจง่ายๆนะครับ เรายึดมาทั้งหมด นะครับ